ท่อตัวนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวถามช่างวุฒิก่อนครับ ช่างวุฒิท่อตัวนี้ใส่แล้ววิ่งได้เท่าไหร่ครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ By.KB Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อเวฟ ตัวนี้นะครับ จากคันนี้นะครับ เป็นท่ออ้วนอเงินนะครับ ตัวนี้เป็นที่ยึดนะครับ เปลี่ยนจาก ใส่คันนี้เอามาใส่คันนี้นะครับ ตัวนี้ก็กำลังถอดนะครับ วิธีการถอดก็ ง่ายนิดเดียวครับ ตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับ หลายๆคนก็ได้ดูคลิปแล้วนะครับ ที่ผมรีวิวเจ้าคันนี้ไป เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนท่อนะครับ ก็ท่อตัวนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวถามช่างวุฒิก่อนครับ ช่างวุฒิท่อตัวนี้ใส่แล้ววิ่งได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่บวกครับ
โอ้ร้อยสี่บวกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแค่ท่อนะครับร้อยสี่บวกโคตรแรงเลย เดี๋ยวช่างวุฒิทำนะครับ ตัวนี้ นี่ก็มีน็อตสองตัวนะครับอยู่ข้างล่าง ก็สามารถใส่กันได้นะครับ ตัวนี้เป็น คันนี้เป็นเวฟ ร้อยสิบนะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวที่มันเป็นบังลมตัวนี้นี่ ก็เป็นตัวรุ่นแรกๆเลยครับ ท่อตัวนี้นะครับ ที่ช่างวุฒิบอกว่าวิ่งแล้วใส่แล้ววิ่งร้อยสี่นะครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากดูผมเทสว่ามันวิ่งร้อยสี่จริงๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวช่างวุฒิ เดี๋ยวช่างวุฒิถอดให้ดูนะครับ โอ้สายไหม ตัวนี้ที่ยึดนี่ทำทำเองหรือยังไงครับ
ทำเองครับ
โอ้โหงานสร้างนะครับช่างวุฒิช่างช่างวุฒินะครับงาน โอเคตรงนี้ก็จะเป็นสปริงท่อนะครับ โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเวฟคันที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ โอเคก็ ตัวนี้ก็เพิ่มมานะครับ regulate เพิ่มมาวะ โอเคตัวนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็ตอนแรกผมว่าผมจะทำ top speed อยู่นะครับแต่ มันบอกผมบอกว่าเรือนไม้มันตายตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาพามาชมการเปลี่ยนท่อนะครับ ระหว่างนี้ช่างวุฒิก็ เปลี่ยนนะครับ กำลังขันนะครับ ท่ออะไรวิ่งร้อยสี่ช่างวุฒิบอก ช่างวุฒิการันตีนะครับตัวนี้นี่ร้อยสี่นะครับ ใต้ใต้เครื่องก็มีน็อตสองตัวนะครับที่ขันคอยึดคอไว้นะครับ แล้วก็มีแค่ตัวนี้นะครับยึดไว้ แค่ตัวนี้ยึด ก็แข็งแรงครับตัวนี้
เออ นี่
อ่าโอเคครับตอนนี้ก็ ยึดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยึดเข้ากับน็อตสวิงอาร์มนะครับ ตัวนี้ เหลือแค่ใส่ สปริงนะครับ ตัวนี้เป็นคอสองท่อนนะครับเป็นท่อนออกจากเครื่องแล้วก็มา ท่อนตัวนี้อีกหนึ่งท่อน ตัวนี้ก็สังเกตว่าจะมีสปริงนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันนะครับ ก็สำหรับใครอยาก ดูรีวิวเพิ่มเติมสำหรับเจ้าคันนี้ก็ ในช่องผมมีนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ มีมาเพิ่มนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกันสะบัด ไมค์ก็เป็นดิจิตอลนะครับแต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็สายไมค์ขาดนะครับ น่าจะไม่ขึ้น
บ่ได้
ตัวนี้ก็ มีสองตัวนะครับน็อต เอาโอเคก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มีน็อตยึดตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคสตาร์ทบ้างครับ ตัวนี้หมกไหมครับ หมกไหม
เดิมแคมครับ
นี่ ช่างวุฒิบอกร้อยสี่นะครับตัวนี้รอบเดินเบานะครับ เอาไหม
โอ้ย มันดับเลย เดี๋ยวค่อยปิดไว้เอง
อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็เอออย่าลืมสำหรับใครที่อยากดู คลิป หนึ่งร้อยสี่นะครับช่างวุฒิการันตีนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม คันนี้ช่างวุฒิการันตีนะครับร้อยสี่นะครับผม ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ